อันนี้กกเป้าเลยเนาะ
โดย
อืม โอ้ลำเด็กยังดีเลยเนาะ
โดย
โอ้ อยากได้แต่คาดนั่นแหละนี่เนาะ
โดย
ฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
ฝันเห็นฝรั่งพาขี่ยนต์
ฝันเห็นฝรั่ง ขี่ยนต์ เอ้า
พาขี่ยนต์
ช่างว่าแท้นี่โอ้แนวดีแท้นี่
ฝันแปลก
เคยฝันแบบนี้จักเทื่อบ่
ๆบ่เคย
ครั้งแรกบ่นี่
โดย
เปิดภาพเปิดกล้องมาพี่น้องเนาะ อ่าทางสาวแต่เนาะจะว่าจับไพ่โต้ไป อ่าเตรียมทางที่ดินแปลงไม้แล้วบ่จักดอกนี่พี่น้องคือบ่เห็นอันนี้เนาะ ไปทางไหนเด้ นี่เนาะ อ่าเปิดภาพมาโดดพี่น้องเนาะ อ่าเห็นสวนผักสวนหญ้าเราบัดเห็นคาเข็ดแน่เราพี่น้อง นี่เด้เนาะซักเสียบเอา อ่า เอาเนาะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามมา อันนี้น้ำเล่าพี่น้องเอ้ย ติดตามในคลิปก็ มีข่าวดีมาเนาะสำหรับทางในช่องของทางโมเตียงและก็ทางบอดี มาแสดงความยินดีกับทางสาวแตวก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แม่นบ่เนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย คือบ่คือเก่าอันนี้เนาะ ใส่เสื้อแบบนี้เดี๋ยวคือคนละคนบาดนี่ โอ้เอาพี่น้องเด้อเนาะกราบสบายดี และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ มาพบมาเจอกันคือเก่ากับบ่เสียงพี่น้อย อยู่หน้าบ้านเฮือนซานเนาะ อ่าคันสิว่าบ้านกับบ่แม่นเนาะกระตูบซะพี่น้อยกระตูบทำใจเนาะ อ่าสามสี่ชีวิตอยู่นี่ อ่าพบพ่อกันเวลาประมาณเที่ยงเกือบบ่ายๆโมงนี่แหละเนาะ อืม เป็นนี่ได้เนาะโอ้ ยกย้ายไม่ได้นี่เนาะ โอ้ดูดู เนาะ มามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดยสบายดี
ยิ้มเปื่อยๆมามื้อนี้เนาะ เออใครกูเก่าอยู่มื้อนี้อ่ะบ่
มีกำลังใจหลายแล้ว
ได้กำลังใจหลายแล้วเนาะ
เลย
เดี๋ยวลดแล้วเนาะน้องเนาะ
เลย
อืมเอาเอาเอานี่แหละพี่น้องกำลังใจ เพิ่นฮ้องว่าสำคัญที่สุดเนาะ อ่าถ้าหากถ้าขาดกำลังใจไปแล้วนี่ ความรู้สึกเป็นจังไดก็อันสาวแต๋ว ถ้าบ่มีกำลังใจนี่
บ่มีแรงสิยิ้มบ่มีแรงสิย่าง
บ่มีแฮงสิย่าง หรือว่าบ่มีแฮงสิฝืนไปต่ออีกเนาะ
แม่น
คันสิเว้ากับมันหาช่องทาง มืดมัวเนาะอันยกตัวอย่างคือไผตังมันมืดนี่บ่ฮู้ว่าสิไปทางใดบาดนี้ บาดนี้มีแสงสว่างนำทาง เนาะบ่หลายก็น้อยแต่ว่าขอให้มีแสงสว่างอย่างน้อยเฮาก็จิตใจเฮาก็ยังเอ้าใครกว่าเก่าอยู่เนาะบ่ได้เป็นทุกข์
โดย
อันนี้เพิ่นเฮาว่าคนเฮามนุษย์นี่ถ้ามีความทุกข์ถ้ามี อ่าเกิดในตัวตนนี่ ในร่างกายนี่แม่นอันนั้นแหละเพิ่นเฮาว่าความแบบว่ามืดมิดมองบ่เห็นความทุกข์เข้ามานี่มืดมนไปเบิดโลดได้ อืม อ่าบ่นี้ก็นับตั้งแต่จากมื้อแล้วก็ทางทีมงานเข้ามา
วันที่ สิบสอง
ได้จากมื้อแล้ว
มันนี้สิบเท่าไหร่ สิบแปดสิบเก้าบ่
มื้อนี้สิบ สิบเจ็ดแล้วว่า มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะ
โดย
ได้บ่ห้ามื้อนี้
คันบ่กว่า
กลัวบ่จำบ่ได้แล้วบ่ คิดเบิ่งอยู่ห่า
<laughs>
เออนี่ว่าแสงสว่างนำทาง หาเข้ามาภายในสี่ห้ามื้อนี้เริ่ม ดีขึ้นเนาะเริ่มหุ่ง
โดย
อ่าหลอกไฟเริ่มสิขาด จากขาดได้แหละเนาะจากขาดแล้วมาต่อแล้วก็หุ่งบัดนี้หุ่งขึ้นเรื่อยๆ เนาะ
โดย
เริ่มหุ่งเริ่มแสงสว่างจังซี่แหละคือท้องฟ้านี่แหละ แต่ว่าอย่าถอดปลั๊กไฟแล้วล่ะเนาะ
โดย
ถ้าถอดปลั๊กอ่าถอดปลั๊กไฟปั๊บแล้วนี่มันจบแล้วได้บาดนี่ เนาะฮู้อยู่แล้วว่าคือบ่แซงว่าความหมายถอดปลั๊กไฟ
โดย
เนาะ
เรื่องผู้ชายแม่นบ่
ในตัวตนเจ้าเองแหละอีหยังก็แล้วแต่ไผมาเยี่ยมมายาม
อ๋อ
เฮาอยู่จังใดเฮาบ่จังใดขึ้นอยู่จังใด ซื่อสัตย์จังใดกินอยู่จังใด ให้เป็นคนบุคคลผู้นั้นคือตัวตนของตัวเองเด้อสแตลเด้อ
โดย
คนอื่นมาแนวนึงคนนี้มาแนวนี้คนอื่นมาจังซั่นจังซี่ บ่ตรงกันเรียบร้อย
แม่น
หลอดไฟบ่ขาดก็แตกปังโลดเด้ เพราะฉะนั้น ให้มันหุ่งตลอดก็ขึ้นอยู่กับเฮาเองนี่แหละเด้อ
โดย
เพราะว่าคนที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามนี่เพิ่นดีเบิดสุขุสุคน เนาะ
โดย
เอาเอามื้อนี้มาเยี่ยมมายามให้กำลังใจอีกเป็นจังใดเนาะมื้อนี้ก็อันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
โดยกินแล้ว
อืม ทางประตูได้ไปทางไหนซะ
เพิ่นไปเวียกมื้อนี้
ไปเวียก เออ ก็ยังไปเฮ็ดเวียกแล้วคือเก่าอันนี้เนาะ
โดย
เออโดยๆอันใช้รถนั่นไปใช้ซะ
เพิ่นเอาไปสาก
เจ้าบ่ไผ
พ่อเอาไปสากอยู่โรงงาน
เออ เราเฮ็ดอยู่โรงงานใช้เกาะเจ้าบ่เนาะ
โรงงานปูน
โรงงานปูน
โดย
อันเลยขึ้นหม่องหม่องเขาเจ้าขายเครื่องกันบ่
แม่นแม่น
อยู่ขวามือหั่นบ่
แม่น
จักโมงเรามา
บอกบ่ได้บางเทื่อก็ค่ำ
เต็มที่ประมาณจักโมงสแตว
แปดโมงกลางคืน
แปดโมงกลางคืน
โดย
เออโดยโดยโดยแปดโมงกลางคืนเนาะอ่ายับยับมาพี่กันเนาะเดี๋ยวว่ามาเลิกเนาะ
โดย
เอ้าคือได้ยินว่าอันที่ลงที่ดินเป็นนี่ได้เรียบร้อยแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่บ่
โดย
โอ้ดูดูคือเห็นทางอันเจ้าของที่เพิ่นก็มาคุยนะเมื่อวานนี่แม่นบ่อืมอ่าสรุปแล้วนี่สิเป็นพื้นที่ตัวนี้บ่ที่ดิน
แม่น
อืมแต่มันเป็นพื้นที่ดินสามเหลี่ยมนี่แต่ว่าถ้าเฮาเฮาเว้าในแบบคือนั่นก็ถามว่าดีบ่มันก็ขึ้นอยู่กับเฮาเองเบิดนั่นแหละเนาะแต่ว่าตามความเชื่อเป็นที่ดินสามเหลี่ยมนี่มันถ้าอยู่บ่แล้วมันก็ยังอยากฮ้อนรนอยู่เด้
แม่น แม่น
ตามที่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบอกมา
หลายคนก็มีคนติอยู่
เออเพราะว่าเจ้าก็ฮู้อยู่แล้วว่าบ้านฮีตของบ้านเฮาเนาะ
โดยรู้รู้ โดย
เออเพราะว่าดินนี่มันเป็นสามเหลี่ยมตรงๆเด้อเด้อนี่
แม่น
สามเหลี่ยมแบบคือคือขีดเอาอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่ตัวนี้
เรือนหลังนั้นก็สามเหลี่ยม
อืมเฮือนหลังใดเนาะ
เรือนหลังใหญ่โดย
หลังใหญ่นี่บ่ เออสาม
สามเหลี่ยมคือกัน
สามเหลี่ยมแต่ว่าเราบดกว้างไปเท่านั้นเนาะ
โดย
มันก็ยังตีโล่งไปนิดนึงแต่ว่าของเจ้านี่สามเหลี่ยมแบบบ่ได้มีหม่องขยายได้เด้นี่ถ้ายกตัวอย่างคือจะเอาอยู่นี่นะเนาะเอออัน
แม่น
สองหมื่น อยู่นี่เนาะ
แม่น
ดูดูอันงบมันมีครบเบิดหรือบ่
ยัง
ยังอยู่บ่เอ้านึกว่ามาครบแล้วยังอยู่บ่ซั่นโอ้ยดีใจเบิดคนก็บ่ได้เบิ่งในคลิปเมื่อวานนี่เห็นว่า
บ่รู้ ยังบ่รู้
อันทางบ่เตียงบ่ดีสมทบเออว่ะอ่ามาแสดงความยินดีกับน้องเพิ่นก่อนว่ะอืมแสดงว่ายังเงินยังบ่ทันครบอันนี้เนาะอ่านึกว่าสิได้เห็นเจ้าจับไพ่โต้มาทางนี่นะ
บ่เมียนแทนมันหกอย่าให้มันแป้น
หืม ให้มันแปลน
โดยเมียนแล้วแหละ
อื มเออเอาเอาป้าเนาะก็ถือว่าอยู่ในช่วงกำลังตื่นเต้นอยู่ช่วงนี้ก็เนาะแม่นบ่
โดย
พอมาหลายได้ทีมงานนี่มีแต่ทีมงานอันนี้แหละทางบ่เสียงเนี่ยทางบ่เตียงแม่นบ่เลยหลายพี่น้องเอ้ยก็สิตื่นเต้นในจักหน่อยสนับหน้าสนุนบุญเวียนเนาะช่วงนี้ก็เพื่อเพิ่นเข้ามาก็คืออยากดันให้นี่แหละเนาะให้ผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นเพื่อเฮาได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่เพิ่นที่เพิ่นมอบหมายให้ที่ว่าสิชดช่วยเนาะอ่าอืมนั่นแหละก็เนาะเรื่องที่ตัวนี้ก็มันเป็นดินสามเหลี่ยมก็ถ้าว่าจำเป็นจำเกเราก็มันเลือกบ่ได้ก็จำเป็นแน่น้องเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับเฮาหั่นแหละเนาะบ่เป็นหยังหรอก
โดย โดย
อ่าโดยโดยใช้ไพ่โต้พันแม่ถางแม่นี่ <laughs> มีอยู่บ่
มี
เออใช้ลองเบิ่งอยู่ฮะป้านี่ก็ถางได้อยู่หรือป่ะ
บ่ยังบ่ทันได้เป็นของตัวเองยันเขาหาย
ยันเขากันกับเจ้าให้
เลย
เออ โดยโดยทั้งนี้ได้สเนาะปัดกวดตัวนี้แหละอันนั้นก็อันนี้ง่ายแต่เมื่อวานนี่บ่น้องนี่นะ
หากะย้ายแต่เช้า
ง่ายมื้อเช้านี่บ่
เลยหากะไปอาบน้ำมา
โอ้ เห็นน้ำกันจะคนนี่นะ
ผู้ผู้เดียว
อันนี้ได้
เลย
ง่ายเช้านี่ได้
เลย
บ่ เฮ็ดผู้เดียวเลย โอ้ดอกอันนี้เนาะ
แม่เฒ่าเพิ่นเอาหลาน เฮ็ดผู้เดียว
อืม อืมอืม โอ้จักอันเมียนเจ้าก็เนาะ อ่าเดี๋ยวยังมาพี่ก่อนก็ได้จ้ะ
ได้
อันนี้เตียงไผเฮ็ดซะเตียงอันนี้นะ
พ่อ
ฮะ
พ่อ
พ่อเจ้าบ่เฮ็ดอันนี้นะ
เลย
โอ้นึกว่าเจ้าเฮ็ดนะ
<laughs>
แต่ว่าอันนั่งนี่มันก็ได้อยู่เด้นี่เนาะ
ได้อยู่
โอ้แต่ว่าอันเฮามองไปทางในพุ่น เตียงนั่งเนาะมันเทบ่ได้เนาะ
เลย
อืม เอาเอานี่แหละพี่น้องนี่ไปได้ก็เตียง เตียงนั่งที่เฮาโยกย้ายได้เนาะ เตียงขับเคลื่อนได้ก็ได้พี่น้องมาจากสองสามอันก็ได้ นี่ให้มาวางไว้โฮมนี่เนาะ
เลย
อันป้าตัวนี้ได้สะเนาะ ของไผนี่นะ
ของแม่เฒ่า
ไม่เท่าบ่
เลย
โอ้แต่บ่เสียงเบิ่งนี่อนาคตนี่ท่านเบิ่งยังบ่ทันไปนี่ที่ทีมงานมานี่เอาเตียงมานั่งนี่ ต้องได้ทางออกอีกนี่ เนาะ
เลย
อันเจ้าเอายังกวดซะเนาะ เสียมนี่
นี่กางมะพร้าว
ใช่นะลองเบิ่งอยู่ฮะ
มันหักหมดแล้ว
ใช้อันไหน คือบ่เห็น
มันหักหมดแล้ว
อันนี้บ่
เลยกวาด
อันนี้ได้กวดเมื่อเช้านี่
กวาดสิ
โอ้ปวดเลยดอกนี่เนาะเพราะ
หักหมด
ซื้อมาให้เราดอกนี่พี่น้องเอ้ย เออเป็นคาดกับบ่ได้มีบ่
บ่
คาดกวดคาดหยังกัน
อืมมีแต่เอาเสียมเป็นหลัก
มีแต่เอาเสียมเป็นหลักเลย
เลย
เออ นี่น้องกวดเข่าอีโรดนี่นะ ตัวนี้
ควัน
ฮะ
ควัน
ผมไปยังเฮ็ดได้รถคันว่านั่นก็เพราะว่า นี่เด้นี่คันมือมีเตียงเนี่ยมานั่งอยู่นี่โฮมพอดีเลยนี่
เลย
อ่าตกแต่งอยู่นี่ อันนี้กกเป้าได้เนาะ
เลย
อืม อืม โอ้คอนคือเราบอกอีกแล้วเนาะ เสียมมีได้ซับนี่เนาะน้อง
เลย
นี่ซับมาโลกเป่านั่นนี่
สับบ่ได้
หึ
หยาบเหนียว
ผ้าอีโต้ใส่รถไปยังบ่ ผ้ามาใส่รถใส่น้อง
เลย
เออ มานี่อันบ่ได้เห็นตอนเราเฮ็ดเวียกเลยพี่น้อง อยากเห็นเราตอนเราเฮ็ดเวียกเบิ่งใช้ผ้าอีโต้เจ้ามาลองมึงอยู่หั่น เข้าอยู่บ่
เข้า
เออมามามาลองมึงอยู่ เนาะ อันนี้มันยังชานี่นะเดี๋ยวแต่
ตุกน้ำ
ลูกน้ำ
เลย
อืม เอาเจ้าลองพันเบิ่งอันนี้เดี๋ยวไปเช็คสิลองพันเบิ่งเอา ใช้เบิ่งผ้าเข้าอยู่บ่
เข้า
โอ้ลำเด็กอย่างดีเลยเนาะ
เลย
โอ้ อยากได้แต่คาดนั่นแหละนี่เนาะ
เลย
เดี๋ยวสิได้มานั่งอยู่นี่เย็นนี่เอาชื่อเตียงมาจักสองสามตัว เดี๋ยว มันหกลายงูแง้วขี่กระปอมนี่โอ้อันตรายเด้ เข้าอยู่น้องใช้ผ้ากะ
บ่เข้าปานใด
ฮะบ่เข้าปานใด
เลย
อืม ใช้เบิ่งฮะ ว้ายเนาะอ่ะ รอมึงก่อนพี่น้องเอ้ย จักปีแล้วนี่นะเนาะ
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
ผ้าเจ้าบ่นี่นะ
ของพ่อ
ของประตูบ่
เลย
เออ ว้ามันเกิดร้อนใช่อันนี้นี่เนาะ จะว่าพันต้นไม้เจ้าประจักอันนี้บ่
บ่
โอ้ นี่ได้ทางไปนี่ ปัดกวดนะเอาเตียงมานั่งนี่โอ้คักได้นี่พี่น้องเอ้ย นี่เด้นี่ มันก็สะอาดแล้วนี่ ตื่นมานี่ใส่แต่เช้าเลยเจ้าเนาะป๊า ปักดอกนี่ อันมองนี่ใช่บ่มองอันเจ้านอนกับลูกตะกี้นะ
พ่อกับแม่
พ่อกับแม่เอาบริเวณ
เลย
เจ้านอนอยู่ในพุ่นเนาะ
แม่น
เออ มีจักดวงผ่าในเฮือนนี่
ดวงเดียว
โรงเดียวนี่
เลย
คำมันเฮียนี่ก็แล้วได้นี่เนาะ
แม่น
บริษัทงาน บ่เคยเข้าบันไดเนาะผ้ากันเนาะ คงสิหลายปีแล้วเบิ่งนี่เนาะ เอาซะเดียวอันอันนี้ก่อนพี่น้อง นี่ ผ้าสู่ชีวิต อ่ะให้เจ้าของคืนบาดนี้ ไปย่างไปพุ่นก่อนก็ได้ อันนี้ก็ไม่เส้นอันเจ้าซื้อหั่นบ่
โดย
โอ้อันเส้นตัวใดซะนี่สแตล
รวมหมดนี่หมดล้านห้า
อ๋อรวมทั้งอันเสาทั้งหยังบ่เด้อนี่บ่
โดย โดย
โอ้ ล้านห้าเนาะ หรือว่าเสานี่ก็
หกเสา
หกเสาเนาะ ไม่แดงใช่มั้ยเจ้าว่านะ
ไม้แดงสองอัน
ไม่แดงอันโตต่อนี่เด้อเนาะ
โดยสองอัน
เออ อืม อ้าหอนเอาแท้นี่เนาะ อืม อ่ะ อ่ะพอดีบ่เชียงอันนี้พี่น้อยมาแต่อัน ทัดโพนเคยไปอยู่ว่าทัดโพน
เคย
ไป
แม่พาไป
ไปเกาะ
แม่
แม่แม่แท้ๆนี่บ่
โดย
โอ้ เอ้า เพิ่นพาเจ้าไปแต่จักปีนี่คือว่า
แต่สองพันสิบ
แต่สองพันสิบตอนนั้นเจ้าอายุจักปี
บ่จัก
สองพันสิบ ตัวนี้ก็สองพันแต่อายุประมาณสิบสี่ปีเนาะ
โดย
เออเจ้าก็สิประมาณสิบปลายแล้วเนาะพอจะความอยู่เนาะ เออไปจักเทื่อแล้วเนาะไปทาดโพน
ถ้าผลไปสองเทื่อ
อืมไปสองเทื่อ
โดย
อืม
ถ้าลิห่างไปเทื่อหนึ่ง
อันนี้ห่างไปเทื่อนึงเนาะ
โดย
บุญทรงเฮือนี่ได้สะเคยไปอยู่บ่
บ่เคยไป
บุญออกพรรษานี่
บ่เคยไป
มื้อนี้ แล้วก็มื้ออื่นอีกสองมื้อ อ่า
บ่เคยไปแต่ก็บ่อยากไป
อืม คันได้ไปแล้วบ่ติดแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
คนหลายเด้เนาะ งานกินงานอย่างหลายชม วิวแถวหิมโขง อืม อ่าเนาะพอดีบ่เสียงมาแต่ธาตุโพนพาทั้งแม่น้องเปียวไป อ่ากราบนมัสการพระธาตุแหละ พอดี ซื้อน้ำอ้อย เดี๋ยวมาหาลองชิมเบิ่งน้ำอ้อย
โดย
แต่ว่าคนเฒ่านี่สิมักกินแน่เนาะคือแต่พ่อเจ้าเนาะ
แม่น โดย
ทางผู้ตู้นี่ หนึ่งเข่ามาใหม่ๆน้ำอ้อยมันธาตุโพน โอ้แซ่บได้น้องเนาะ
กินกับข้าว
กินกับข้าวเนาะ
โดย
อ่า เนาะอัน เจ้าน่ะบ่ได้มีโทรศัพท์บ่ซะนี่นะสแตล
มีแต่มันแตกมันใช้บ่ได้
ตัวนี้บ่ได้มีอัน อ่าสัญญาณแบบว่าพอสิติดต่อหาได้เลยบ่
บ่มี
บ่มีเลย
เลย
เออ จักปีแล้วโทรศัพท์นะ
หลายปี
หลายปีอยู่
เพื่อซื้อให้ลูกเบิ่งการ์ตูนซื้อน้ำเขาแสนหนึ่ง
โทรศัพท์แสนหนึ่ง
เลย
เออบัดนี้ใช้งานบ่ได้ซ้ำบัดนี้เนาะ
เลยเบาลี่เบิ่งเมื่อวานใส่บ่ได้
อืม ใช่น่ะไปครับไปเขาพบพุ่นกันก็ได้เดี๋ยวจังหน่อยสิไปเอาของฝากมาฝาก
เลยเบิ่งบ่
อืมแท้เอามาเบิ่งจ้ะเนาะ โอ้หน่อไม้ยังรกคือเก่าอยู่เนาะ
โดย
อ่า โอ้ไว้เทิงพุ่นเลย ป้าโตรุ่นยังอันนี้นะ จะนั่งนี่ก็ได้ สากบ่เข้าเด้อบ่น้องนี่นะ
เขาแต่มันเล่นบ่ได้
ฮะ
มันเล่นบ่ได้
เป็นน้ำจอบ่
เลย
ใช้คือติดอยู่
มันเสียม
ฮะ
มันตูดบ่อยากไป
โทรศัพท์แสนหนึ่งซื้อน้ำกระเจ้าเนาะ
เลย
ป๋อนี่ก็เนาะคนจงโป่งอยู่นี่
อันนั้นบ่มีแล้ว
โอ้ อ่าเดี๋ยวอันนี้เนาะ แต่ว่าสัมผัสจอนี่สัมผัสบ่ได้ใช่บ่
ได้แต่เฮิงๆเท่านั้น
ถ้าเชื่อว่าก็จอล้วนนะไอ้เนาะใช้งานหนักเลยเนาะ
แม่น
เออจักปีแล้วก็ แต่
ปีหนึ่งได้
ปีหนึ่งได้เนาะ
เลย
อืม นี่พี่น้อง อ่าเป็นซัมซุงเนาะ ใช้คือหึงแท้นี่
เฮิง
โอ้ โจก็แตกมุนบ่แล้วนี่เนาะ เออ มีเบอร์โทรอยู่บ่อยู่นี่ เบอร์โทรก็มีอยู่บ่
มี มีแต่บ่จือ
เออเบอร์ใจมีอยู่บ่
<laughs>
<laughs> มีแต่เบอร์โทรเนาะอืม เออ โดยเอา นี่เนาะ เฮ้ยมืดจะคืออยู่นี่ โอ้ยรับไปแล้วนี่ โอ้ยมันบ่เป็นแต่ใช่หรอกนี่
บ่เป็น
เนาะ
เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเนาะสรุปแล้วนี่ทั้ง ที่ดินตัวหญ้าเขานี่ยังยังท่านได้ มีเนาะ
เลย
เออโอ้ยนึกว่าซื้อแล้วสิดอกเว้ย
ยัง
โอ้ยสิ บ่เป็นอย่างดีแล้วสิเนาะฉันมาซื้อมื้อหน้าซื้อผ้าซื้อมีดมาให้ทางเนาะ
เลย
เออหากบ่แน่ได้พี่น้องเบิ่งทางบ่เตียงเนาะว่าเพิ่นสิ อ่าซื้ออยู่หม้องใดมุมใดเจใด อันนี้ก็เรื่องราวประวัตินี่อันนี้ พอเชียงพอดีเมื่อวานนี่พ่อพ่อทางน้องน้อยเพิ่นอยู่หั่นแหละก็เลยพ่วงไปซื้อเดี๋ยวก็เลยถือโอกาสถาม ถามแม่ค้าเจ้าขายนี่แหละ มันก็เป็นเรื่องถามที่เราต้องถาม
แม่น
เพื่อความชัดเจนเนาะไม่ว่าเราก็บ่ได้ ถือเป็นคนมาแต่นั่นแต่นี่แต่ว่าทางในบ้านนี่ทางบ่เตียงเพิ่นก็ไปแจ้งไปบอกแล้วเนาะว่าเจ้าเป็นคนบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากแล้วก็ในครอบครัวทั้งเทื่อ
โดย
แบบว่าบางคนก็ ตัวต้มไม่ใช่นะ
แม่น
อืม แต่นี่ทางสาวแต๋วคนนี้เป็นคนที่บริสุทธิ์พี่น้องเอ้ย พอไปแจ้งก็ไปถามทางในบ้านมาแล้วเนาะ อืม เอาได้ครับ อ่ามีแต่อัน เรารุ่นน้ำกันอีกทีนึงสำหรับเรื่องที่ดินตอนนี้เนาะช่วงนี้ก็ ใครดอกกำลังกำลังใจร้นอยู่ช่วงนี้เนาะ อ่าดีๆขึ้นมาเรื่อยๆ เอาเอาเอาอันนี้ ไปเนาะบ่ยาวโทรมาเสียงอีกอันนี้พี่น้องเว้ย อืม เด้อเอาเดี๋ยวจักหน่อยเด้อเสยเด้อเดี๋ยวบ่เชียงไปเอาอัน อีหยังเกาะ น้ำตาลบ่ เจ้าก็เคยเห็นอยู่เนาะ
น้ำอ้อย
<laughs> น้ำอ้อยเนาะ
โดย
เออเอาเอาพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่านี่กินแนวอย่างนี่ ผ้าห่มผ้าแพร
มีหมดแล้ว
มีมาเบิดแล้วเนาะ
โดย
เออเอาอีกอยู่บ่เนาะ
พอแล้ว
พอแล้ว
ยันเฮือนหัก
ย่านเฮือนหัก อืมแนวกินแนวอยากด้วยซะ
มีแล้ว
มีแล้ว
ไข่
ไข่ก็มีเนาะ
หากินห้าหน่วย
เออหาก็กินหาหน่วย
ปลากระป๋อง
อื มเอาเอาซะเนาะ อ่าเอาถ้าว่าเรื่องผ้าห่มผ้าแพรอ่ามุ้งมวลศาสตร์นี่ถือว่ามีครบแล้วนี่เนาะบ่ได้ต้องการหยังแล้วพวกนี้เนาะ
โดย
อ่าอันนี้ก็กำลังใจแล้วก็ มีแต่เรื่องตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ โทรศัพท์ แล้วก็เกี่ยวกับที่ดินตอนนี้เนาะอันนี้กัน เออโดยโดยเอาอะไรเนาะก็ ดุนน้ำกันเดี๋ยวไปเชียงไปอันเอานี่มาให้ก็ได้แป๊บนึงเด้อถ่ายนี่ก็เด้อ
โดย
อ่า อ่ามาแล้วพี่น้อยเนาะเอาของฝาก อ่าน้ำจิตน้ำใจจากเล็กๆน้อยๆเด้อน้องเด้อ
โดย ขอบคุณหลายๆ
นี่แหละพี่น้อยเป็นน้ำตาล ลองชิมเบิ่งใจเล็กจักหน่อยบ่
เคยกินแล้ว
เนาะเอาลองชิมเบิ่งอยู่หัดจักหน่อยซะ อ่าพออัน ผู้ให้พอเพิ่นมีกำลังใจนี่
โดย
<laughs> เนาะ อ่า อันนี้มันจะเป็นก้อนน้อยๆเนาะน้องเนาะ
อืม
แต่อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นก้อนดำๆใหญ่ๆเนาะพี่น้อง
อยู่บ้านเขามาเฮ็ดก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่บ่
โดย
มันใหญ่สีดำบ่ เป็นที่ใด
แซ่บ
หวานเนาะ
อืม
กินกับข้าวเหนียวข้าวฮ้อนโอ้เอาแต่ว่าระวังเลยมุดเนาะ สำคัญแน่นี่กันเนาะ
ใส่กระปุกไว้
ใส่กระปุกไว้บ่
โดย
โอ้เยี่ยมเลยซะเนาะ เด้อเด้อเอาตามนั้นแหละจะมีแต่ว่าอ่าเดี๋ยวไปเชียง อ่า ขอลาก่อนบัดนี้เด้อเดี๋ยวจึงว่ากันอีกเทื่อนึง
โดย
อันนั้นอันอันนั้นหมูภายนอกนั่นน่ะ
หมู
หมู่
แม่ต้น
เป็นเป็นพี่น้องเนี่ยบ่
เสี่ยว บ่เป็นเสี่ยวกัน
เป็นมันเป็นเสี่ยวจังซี่บ่
โดย
โอ้โดยเอาเดี๋ยวไปเชียงมาหาใหม่เด้อเพราะว่าอันนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวว่าน้ำกันอีกทีนึงเดี๋ยวจะให้ทางน้องแต๋วเนี่ยพาไปรู้จักเพราะว่าพี่น้องคอมเมนต์มาโดยเห็นทั้งหมู่โดยสงสารอ่าบ่เชียงก็ได้ซื้อเสบียงมาให้เพิ่นมื้อนี้แต่ว่ารุ่นน้ำกันอีกคลิปหน้าเดี๋ยวให้ทางน้องแต๋วพาไปเบิ่งน้ำกันอีกทีนึงเด้อเดี๋ยวโดยอ่ะเดี๋ยวทางทีมงานก็สิเข้ามาหามีแต่ว่าคลิปนี้บ่เชียงลาก่อนเด้อน้องเด้อ
โดย
เอาเนาะสบายดีเด้อเนาะโดยโดยเอาฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
ฝันเห็นฝรั่งพาขี่ยนต์
ฝันเห็นฝรั่งขี่ยนต์เอ้า
พาขี่ยนต์
ช่างว่าแท้นี่โอ้แนวดีแท้นี่
ฝันแปลก
เคยฝันแบบนี้จักเทื่อบ่
ๆบ่เคย
ครั้งแรกบ่นี่
โดย
เออฝันว่าเห็นฝรั่งนี่ขี่ยนต์มาหาเจ้าสิบ่
ขี่นำกัน
ขี่น้ำกัน
โดยสองคน
อ้าวสองคนเลย
โดย
เอาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยน้อยสิบ่แม่นได้อันผู้บ่าวเมืองนอกซะบ่บาดนี้อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ยเออเอาเนาะก็จังใดก็ขอให้เป็นโชคอ่าดีเนาะ
โดย
แนวสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อทางสาวแต๋วเด้อโดยโดยเอาเนาะเอาบ่เสียงขอไม้แน่ไปนั่นน่ะเด้ออืมเนาะพี่น้องเอ้ยฝันดีเด้แบบนี้เนาะฝันเห็นฝรั่งมาสั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาอาจจะเป็นเรื่องดีนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นเคสที่พี่น้องก็ได้ให้ความสนใจหลายพี่น้องเนาะตอนนี้เด้อพี่น้องตอนนี้และเวลานี้เด้อหลายพี่น้องเนาะอ่าพอเราเป็นคนเว้าตรงแล้วก็ซื่อสัตย์เลยพี่น้องเนาะบ่ได้อ้อมแอมหยังอ่ามีก็เอาบ่มีก็เอามีแล้วก็ฮู้จักพออ่าบ่ฮู้อ่าบ่จักโลภเนาะคันสิเว้ากันอ่าเชียงก็ได้ลองถามลองพูดลองคุยลองเฮ็ดให้เราเฮ็ดเบิดหั่นแหละพี่น้องทางหญ้าทางตองอ่าทางต้นไม้ต้นหยังว่าเราสิอ่าทำตามเฮาบ่คือบ่เสียงให้เราไปพันต้นไม้หั่นแหละพี่น้องอ่าปกตินี่ก็บ่เสียงแต่ละเคสก็สิใช้แบบนี้แหละให้เพิ่นลองเบิ่งว่าเพิ่นสิอคติเฮาบ่แต่ว่าเราบ่เนาะพี่น้องเนาะเอาตามนั้นแหละพี่น้องติดตามรับชมนำกันอีกต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้บ่เสียงลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ